ยัง
สีเขียว
สีเขียวบอกเอาเนี่ยซับกันบอก
ผู้หญิงบ่
เอาผู้หญิงไปคล้องให้กันเอาเด้อ เอา สีเขียวเนี่ยซับเลยเอาซับเลยมันดีกว่าแนวอื่น
แม่น <laughs> ไปหาอยู่นี่ก็มีแต่ทรัพย์หาทรัพย์
แม่ง
<laughs> ครับ
มีเงินมันก็มีแนวอื่นมันกดหนึ่งตัว
ครับแม่น
มีเงินมันค่อยมีสุขภาพดิ
แม่น
มีเงินบ่มีสุขภาพดิ
<laughs> ครับ
สุขภาพจิตก็บ่ดีดิบ่มีเงิน นอนอยู่กับมือใกล้หน้าผากเนาะ
หลวงพ่อบ่ค่อยได้ไปธุระทางนอกไสแม่นบ่ครับช่วงนี้ ได้เดินทางแหน่บ่
ไปแทบทุก สองมือไป
อืม
บางทีก็ไปแทบทุกมือมันแล้วแต่จังหวะอันน่ะแต่โยมเขาจะออกมาหาเขาจะ
บ่ครับ
โทรมาก่อนแล้ว
อ๋อ
มาจากนั้นนั่นสิ
เดินทางไกลก็ไปแหน่ได้เนาะ
ไอ้หนูได้ไปหนูโอ้ยหนูท่านใดตัวนี้หนู ย่ำใส่ ย่ำใส่ใส่แต่หนู
เจ๊
ไอ้หนูเอาสีแดงเนาะไอ้หนูเนาะ สีแดงกับสีเขียวนี่ยกหินสีเขียวให้ แม่ไอ้พ่อ
สีเขียวเหนียวซับหาเงิน
มันเข้าแขนว่าเลยหนู เอาแบบนี้เลยล่ะ เอาแม่ใส่ ย่ำนั่นก็ใส่เบียร์เขาเด้
เจ๊
โอ้ยใส่ง่ายก็ยังนี่
เออ
แกขี่ดินทวนทวนหมดเลย
เออ ใส่โลดให้จ่อยลงนะครับ
คน คนหินมาคนขี้ดิน
อีหลาอีหลาก็บ่ได้อ้วนดอกอีหลาท่านหีดซื่อ
ครับก็สั่นลาล่ะครับสวัสดีครับ
ไปเดินทางปลอดภัยกันเด้อผู้ไปหาเงินหาคำกันเลย
ครับผมขอบคุณครับผม